นี่ก็เป็นวิธีการลงของรถแมคโครนะครับ ลงอย่างง่าย พอดีสวน ค่อนข้างที่จะรกมากนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่ใช้เครื่องตัดหญ้าตักได้ไม้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ว่าจะจ้างรถแมคโครมา สักวันหนึ่งแล้วก็อาจจะขุดสระเล็กๆสักบ่อหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ เท่าที่ยังมีเวลาที่จะขุด ก็ไม่มีตังค์นะครับขอจ้างแค่วันเดียวก่อนนะครับ นี่ครับสภาพของสวน มันไม่ใช่เป็นหญ้าอย่างเดียวครับมันมีทำไม้อะไรด้วยนะครับ ก็เลยว่าจะเคลียร์ให้มันโล่งหน่อย แล้วก็อาจจะปลูกกล้วยปลูกไม้ผลอะไรไปนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ได้จ้างรถแมคโครนะครับ มาช่วย ขูดต้นไม้ออกนะครับ เนื่องจากในสวนนะครับ มีไม้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เวลาตัดหญ้าอะไรก็จะลำบากหน่อย และหนามมันก็จะเยอะนะครับ หนามเนี่ย อันนี้ตักเสร็จก็ออกใหม่ตักเสร็จก็ออกใหม่นะครับ พวกนี้ต้องเคลียร์ออกให้หมด เพราะเดี๋ยวจะเอา กล้วยมาลงนะครับ ปลูกกล้วยปลูกอะไรซะหน่อยนะครับ ก็ จ้างรถแมคโคร1วันนะครับ ก็เราจะขุดสระ เล็กๆสักบ่อนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนนะครับ ก็ รถแมคโครกำลัง เอาต้นไม้เอาหญ้าออกก่อนนะครับ ก็หญ้าค่อนข้างที่จะรกพอสมควรนะครับ เนื่องจากไม่ได้มาตัดหญ้า นะครับ ก็เดี๋ยวให้รถแมคโครเคลียร์ให้เสร็จแล้วทีนี้ก็ จะเอา ต้นกล้วย หรือไม้ผลอะไรมาลงแล้วนะครับ โอเคครับผม ก็ตอนนี้ก็รถแมคโครก็ ทำไปได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็น่าจะเลยครึ่งแล้วนะครับ ก็ต้นไม้ใหญ่ๆก็เอาออกหมดเลยนะครับ พื้นที่2ไร่2งานครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์ที่นะครับ เพื่อที่จะขุดสระน้ำบริเวณนี้นะครับ ขุดสระน้ำไว้ เก็บน้ำใช้ในยามแล้งนะครับผม รถแมคโครกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม ขุดบ่อแล้วนะครับ แมคโครกำลังทำการขุดบ่อ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ รถแมคโครได้ทำการขุดสระเก็บน้ำนะครับ ก็ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ก็ขุดไว้เก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลานะครับ ไม่ได้ขุดไว้ เก็บน้ำเพื่อใช้ในทางการเกษตรนะครับ ส่วน น้ำที่จะเอามาใช้ในทางการเกษตรนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะขุดอีกบ่อหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะขุด ใหญ่กว่านี้นะครับ ซึ่งบ่อนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ลมมาแรงมากนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ สระก็ยังขุดไม่เสร็จนะครับ พรุ่งนี้อีกครึ่งวันนะครับ ก็ ติดตามกันว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็ กะว่าจะ จ้างวันเดียวนะครับ แต่พอดีว่า สระเก็บน้ำไม่เสร็จนะครับ ก็เลยจะขอจ้างพรุ่งนี้ครึ่งวันนะครับ ว่าเมียจะอนุมัติหรือเปล่านะครับ แต่ได้โทรบอก ทางช่างแล้วนะครับ ว่าขอพรุ่งนี้อีกครึ่งวันนะครับ เนื่องจากงานยังไม่เสร็จนะครับ ก็ฝนมืดมาแล้วนะครับ น่าจะ คืนนี้น่าจะตกอยู่นะครับ โอ้ฟ้าร้องครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังจะตกแล้วครับ ยังขุดสระไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกครึ่งวันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า ก็ลึกประมาณ3 เมตรนะครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บน้ำได้หรือเปล่านะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ วันที่2นะในการ จ้างรถแมคโครมานะครับ วันนี้ก็จ้างแค่ครึ่งวันนะครับ เนื่องจากงบประมาณไม่มีแล้วนะครับ เมียอนุมัติให้แค่นี้นะครับ เกินงบที่เมียตั้งไว้แล้วนะครับ เมื่อคืนก็โดนด่าไปหลายรอบแล้วครับ ก็ สระเก็บน้ำก็จะขนาดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ เอาไว้ถ้าเก็บน้ำได้เอาไว้เลี้ยงปลานะครับ ถ้าจะเอาไว้ใช้ทำการเกษตรก็คน ไม่พอนะครับ ต้องขุดอีกสระนึงครับเราขุดสระที่มันใหญ่กว่านี้ครับ โอเคครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็กำลังให้รถแมคโครขุด สระเก็บน้ำอยู่นะครับ ก็ใช้เวลาไปวันหนึ่งวันกับครึ่งวันแล้วนะครับ ครึ่งวันเช้าก็จะให้ ขุด เสกตอไม้ต้นไม้ออกนะครับแล้วก็ ช่วงบ่ายก็ขุดสระเก็บน้ำเอาไว้เก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลานะครับไม่ได้เก็บไว้เพื่อทำการเกษตรนะครับส่วนอีกสระหนึ่งก็จะไว้ขุด ในปีต่อไปนะครับเพื่อ อาจจะขุดขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับเพื่อกักเก็บน้ำแล้วก็เอาน้ำไว้ใช้ในทางการเกษตรนะครับ โอเคครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่นะฮะ กว้างก็ ถ้าก้มบ่อก็น่าจะกว้างประมาณเมตรกว่าอยู่นะครับ ถ้าไปปากบ่อก็น่าจะ4 เมตรได้ ส่วนความยาวนั่นก็ประมาณสัก10 เมตรได้นะครับ แต่ก็บ่อ จะแคบไปหน่อยนะครับ น่าจะขุดแบบสลบลงนะครับเพื่อไม่ให้หน้าดินทลาย ลงมานะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ รถแมคโครก็กลับแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็ ขุดหญ้าแฝกแล้วก็ต้นตะไคร้อยู่ครับ เพื่อที่จะเอาไปปลูกบงขอบบ่อนะครับ เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็เอาหญ้าแฝกมานะครับ แล้วก็ปลูก กันแนวตรงขอบสระนะครับ เพื่อไม่ให้ ดินสไลด์นะครับ ฝนน่าจะตกอยู่เนาะ
น่าจะตกอยู่นะ ไม่รู้วันไหน
แต่สระเหมือนจะไม่ใหญ่เนาะแต่มันก็กินพื้นที่เยอะอยู่เนาะหน่อย โอ เคครับก็กำลังทำการหว่านข้าว เพื่อให้ป้องกันการชะลักของดินนะครับ เพราะว่าในเมล็ดข้าวนะครับจะมี เพราะว่า ในต้นข้าวนะจะมีรากเยอะนะครับ พอมันงอกมารากข้าวมันก็จะช่วยยึดเกาะกับดินนะครับ ช่วยป้องกันการพังทลายของ ดินอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วยก่อนที่ หญ้าแฝกจะขึ้นนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่ขุดสระเก็บน้ำเสร็จ เราก็จะปลูกหญ้าแฝกนะครับ รอบๆบริเวณขอบบ่อ เพื่อป้องกัน การพังทลายของหน้าดินนะครับ เพราะว่า โอ้ หน้าดินค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ตรงบริเวณ เหมือ ว่าลานทามน้ำนะครับ โอเคอันนี้ใครครับปลูกหญ้าแฝกอยู่ ทำงานเสร็จก็มาปลูกหญ้าแฝกต่อครับ โอเค ครับ ก็กำลังปลูกหญ้าแฝกอยู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ปลูกหญ้าแฝกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปลูกตะไคร้อีกที่หนึ่งนะครับอีกแถวหนึ่งนะครับ ก็รอบๆขอบสระนี่ก็จะ ปลูกหญ้าแฝกแถวหนึ่งแล้วก็ปลูกตะไคร้อีกแถวหนึ่งนะครับ อากาศ สภาพอากาศก็มืดๆมาแล้วนะครับ
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.